อืม
หิว
นี่คาเวียร์นี่คาอะไร
ค่ะ อะไร
คาอะไรเร็วๆ
คาลิซี
อ่ะ
อะไรอ่ะพี่ทัก
กินสิ
นี่ไง นี่ เมื่อกี้เล่นมุกแล้วบอกให้ลบด้วยนะ นะ
ผมไม่สนใจไม่ฟังไง
อะไรอะไรมันงงอ่ะ
ฮะ สนใจ
มูนึก
สนสนสน
อย่านะ
ไม่อยากเล่นเลยกลัวเสีย
เก่งมาก เ
ขาดทุนแล้วครึ่งหนึ่ง
It's okay. เขาน่าจะเล่นเสียเนาะ เรากำลังจะไปวินกันค่ะ